เช้าวันนี้นะคะ KhunTao ก็ไม่ต้องทำอาหารให้กับเด็กๆ เพราะว่า เอ่อ ช่วงเมื่อคืนเนาะ ช่วงประมาณตี ตีหนึ่งอะ พ่อละมุดเขาก็ทำชวามาให้กับเด็กๆไว้ทานเป็นอาหารเช้าสโฮสในวันนี้ แต่ว่า KhunTao จะไม่กินดิฉันอยากกินอย่างอื่นดิฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก็เดี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยวง่ายๆกินเองนะคะ ส่วนลูกๆเนี่ยเราก็ถามลูกเราว่าอยากจะกินอะไร เด็กๆก็บอกว่าจะอยากจะกินชวามาแบบนั้นนะ อันนี้ KhunTao ก็จะเอาไปอุ่นอีกรอบหนึ่งให้เด็กๆกินนะคะ และตอนนี้ก็เป็นเสียงอาซาน ปลุกให้มากินนะคะ ตื่นมากินก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักจะมีอาซานจริงแล้วนะ จะหมดเวลาแล้วแบบนั้น วันนี้ KhunTao ดื่มกาแฟซอง ง่ายๆนะคะ แต่ดิฉันก็จะต้องมีการเติมนมเพิ่มเข้าไปอีก มันจะมีบางวันที่แบบเออเราก็อยากกินแบบซอง อ่านี่ เป็นฟิกที่ซื้อมาฟิกก็คือมะเดื่อแห้ง คือ KhunTao ชอบมากกว่าอินทผลัมอีกโดยส่วนตัวแล้วเนาะ แต่ว่าคราวที่แล้วซื้อมาไม่รู้เพื่อนจำได้ว่ามันจะเป็นแบบไอ้ขนาดเล็กอะ จะบอกว่ามะเดื่อแห้งขนาดเล็กมันอร่อยกว่าอันนี้มาก แต่ว่าเอ่อคราวที่แล้วที่ไปดูใช่ไหมมันไม่มีแล้วอะคงมีคนแบบซื้อไปหมดแล้วนะคะ หรือว่านานๆมันจะมีทีหนึ่งเนาะ เพราะเราก็ไม่ได้เห็นบ่อยๆ ก็เพิ่งเห็นคราวนั้นเป็นครั้งแรกแหละเลยเลยซื้อมา แต่ใดๆดิฉันก็ยังชอบอยู่ดีค่ะมะเดื่อแห้งอร่อยอร่อย เอาล่ะตอนนี้ก็จะได้เวลาทำก๋วยเตี๋ยวง่ายๆของเราแล้วนะคะ อยากกินแบบซุปๆ ช่วงนี้ KhunTao ก็เอ่อเพิ่มความอร่อยด้วยการใช้ผงปรุงค่ะ มันง่ายแล้วก็รวดเร็วดี นี่ผงปรุงแบบนี้นะคะ มีฮาลาลนะ เออ แล้วก็อะไรอะ ผลิตที่ประเทศไทยด้วย มันจะมีสองแบบ มีแบบ อูด้งสำหรับอูด้งแล้วก็สำหรับอีกอันหนึ่งอะ ไม่รู้เหมือนกันอะ แต่มันอร่อยทั้งสองแบบอะ เอาล่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ไก่บดลงไปนะคะ ช่างง่ายดายเหลือเกิน ใส่เป็นก้อนแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวเราจะไปยียีเอา แบบนี้กันเลย จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่เส้นใหญ่ลงไป นี่ เป็นเส้นใหญ่สดที่เราได้จากวีมาร์ทนะ เป็นของจีนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ลองกินแล้ว ดีงามมากเลย ไม่ต่างจากเส้นใหญ่บ้านเราเลย แล้วก็ความมันน้อยกว่าด้วย เขาเคลือบน้ำมันน้อยกว่า เป็นเส้นใหญ่เหมือนกัน แต่ว่า อ่า เส้นของเขามันจะเล็กกว่า แต่รสชาติเนี่ยใช่เลย แล้วราคาก็จะถูกกว่านะคะ ซื้อมาแพ็คใหญ่ น่าจะประมาณกิโลหนึ่งอะ สิบสี่ ดาร์ฮัม หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท คือโดยปกติถ้าซื้อของไทยที่นี่ก็คือมันน่าจะประมาณ สามสิบ ดาร์ฮัมขึ้นไปอะไรแบบนั้นนะคะ นานๆคุณต่อจะซื้อที แต่อันเนี้ยราคาดีมากเลยค่ะ ดิฉันก็ซื้อมาก่อนแพ็คหนึ่ง ซื้อมาลอง แล้วมันกลายเป็นว่า เอ้ย มันดีด้วยอะ ยังเสียดายอยู่ว่าฉันน่าจะซื้อมาอีก ก็หวังว่าที่ วีมาร์ท จะยังมีอีกนะคะ ดิฉันจะได้ไปขนมาอีกนะ ในคราวหน้า จริงๆซื้อมาสองแบบ มันจะมีแบบเส้นสดแล้วก็แบบแช่แข็ง คุณต่อก็ซื้อแบบแช่แข็งมาด้วย แต่ยังไม่ได้ลองนะ อ่ะ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ไก่สับ ไก่บดของดิฉันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือรสชาติอร่อยดีงามแล้ว เนื่องจากว่าผงปรุงรสของเราช่วยไว้ อ่า ใดๆคุณต่อจะมาปรุงทีหลัง ก็คือจะปรุงแบบใส่พริกน้ำปลาน้ำส้ม อ่า สเตเวียอะไรแบบนั้นนะ ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมชามก๋วยเตี๋ยวง่ายๆของเรากันนะคะ อันนี้ก็เป็นผักล้างแล้วนะ ผักสลัด เดี๋ยวโดนความร้อนมันก็จะหดนะคะ แต่จริงๆกินสดมันก็ดีกว่าเนาะ เอาล่ะ แล้วเราก็จะเทก๋วยเตี๋ยวของเราลงไปเลย เคลื่อนย้ายของก่อน แบบนี้นะคะ น้ำซุปเยอะไปไหม เส้นอาจจะค่อนข้างเละหน่อยต้มนานเกิน อ่า แบบนี้ ชีวิตนี้ช่างง่ายดาย ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสของดิฉันง่ายๆนะคะ และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือ ถั่วงอกแป๊บหนึ่ง อ่ะ ได้ถั่วงอกมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะอัดผักไปเยอะๆ เพราะดิฉันชอบ เราก็นึกได้ว่ามีลูกชิ้นด้วย เอาลูกชิ้นไปลวกจ้ะ เป็นลูกชิ้นปลาที่ได้มาจากวีมาเช่นกัน มีฮาลาลนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็จะมา โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว วันนี้ไม่มีผักชีต้นหอมนะ ไปขุดในตู้เย็นแล้วหมด เราคุ้นๆว่าเรายังมีอ่ะ แต่สงสัยเออใช้หมดแล้วมั้ง หรือมันเหี่ยวจนเพราะเราหมดเอาไปทิ้งแบบนั้นนะคะ เอาล่ะ ก็ได้แล้ว ตอนนี้ก็รอแค่ลูกชิ้น ใดๆเราก็จะปรุงรส จริงๆไม่ปรุงก็อร่อยแล้วนะ ฉันได้ชิมแล้ว แต่คนที่มันปรุงอ่ะ มันก็จะติดนิสัยปรุงไง ใส่พริกลงไป แล้วก็ต้องมีน้ำส้มสายชูด้วยนะจ๊ะ Where is it? นี่ น้ำส้มสายชู แบบนี้เลย แล้วก็เพิ่มความอร่อยด้วย ความหวานเล็กๆ ตะกี้ใส่สเตเวียลงไปแล้วนะคะ อ่ะ แล้วถ้าหากว่าใครอยากจะกินแบบ KhunTao นะคะ ก็คือเราไม่มีผงปรุงรส ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลย ก็คือมีไก่ ไก่บดเนาะ หรือว่าเนื้อบดอะไรก็ได้ เอ่อ ต้มลงไปกับน้ำซุปอะ มันก็จะกลายเป็นน้ำซุป แล้วก็เติมความอร่อยด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะ มันก็จะอร่อยเป็นน้ำซุปเลย คือปกติ KhunTao ก็ทำวิธีการนั้นแหละ แต่พอดีว่าครั้งนี้เรามีผงปรุงรส เราก็เลย เออ ใช้ไป โห เยอะเลยทีเดียวนะคะ นี่ยังไม่ได้ชิมรสชาติตอนปรุงนะ ถ้ามีผักชีต้นหอมก็จะทำให้น้ำก๋วยเตี๋ยวของเราหอมอร่อยมากขึ้น ดูแล้วฉันก็กลืนน้ำลาย เอาล่ะ เราก็จะใส่ลูกชิ้นของเราลงไป ก็เยอะนะเนี่ย นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก๋วยเตี๋ยวเรา ตะกี้ชิมน้ำคือรสชาติเหมือนแบบ เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเลย ถ้ามีถั่วลิสงด้วยนี่ใช่เลยนะคะ เราปรุงให้มันแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานแบบนั้น โอ้ยน่ากินจังเลยตัวเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะกินแล้วนะ ลูกๆเราก็ปลุกให้ เอ่อ มากินอาหารสฮัวละ แต่ให้ดื่มน้ำก่อน แล้วก็รอแป๊บหนึ่งเราค่อยเริ่มกินกันนะจ๊ะ เอาละค่ะ อร่อยมาก วันนี้ตาต้าไปโรงเรียนคนเดียวนะคะ ส่วนน้องๆวันนี้ไม่มีสอบ KhunTao ก็มาตากผ้าจ้ะ จากนั้นก็ข้ามไปที่ช่วงเย็นเป็นช่วงเวลาที่ KhunTao จะต้องเตรียมอาหารละศีลอดค่ะ เมนูละศีลอดที่จะทำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือแกงผักโขมอีกแล้ว ไม่รู้เพื่อนๆจะเบื่อหรือเปล่า <laughs> ดูการทำบ่อยเหมือนกันเนาะ แต่ก็เอาล่ะ ถือว่าเป็นเมนูในช่วง เอ่อ รอมฎอนแล้วกัน เอ่อ วันนี้ทำหม้อเล็กนะคะ เพราะว่าก็กินไม่ค่อยเยอะกัน แล้วอีกอย่าง KhunTao อาจจะทำอย่างอื่นให้ตัวเองกินด้วย เราก็ไม่ได้อยากจะกินสิ่งนี้สักเท่าไหร่ KhunTao เองอาจจะทำ เอ่อ ผัด ผัดกะเพราแบบนั้น แต่จริงๆอ่ะอยากจะกินอะไรรู้ป่ะ อยากจะกินอินโดมี่มากๆ วันนี้ใส่น้ำมันลงไปเยอะหน่อยเหมือนกันนะเนี่ย คือพลาดนะคะ จากนั้นก็ใส่เนื้อลงไปจ้ะ วันนี้ที่อัสมานลมแรงมาก แบบตี เอ่อ หน้าต่างแบบเสียงดังมาก น่ากลัวค่ะ หวังว่าจะไม่ใช่พายุนะ เอาล่ะ เราก็จะผัดให้ด้านนอกสุกประมาณนึง แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ tomato paste ลงไป พักหลังก็คือไม่ได้ปั่นมะเขือแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าใช้ tomato paste มันก็ออกมารสชาติดีเหมือนกัน แต่ใดๆก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะ บางยี่ห้อก็เปรี้ยวเกินไป หลังจากนั้นเราจะใส่ tomato paste ลงไปนะคะ อันนี้คุณต่อผสมน้ำลงไป เล็กน้อย จากนั้นเราก็ ใส่น้ำเปล่าลงไป แกงผักโขมของอียิปต์เนี่ย คุณเต่าก็ได้มาเรียนรู้เนาะ เมื่อหลายปีก่อนแหละว่าแต่ละเมืองอ่ะเขาทำไม่เหมือนกัน อย่างที่ไคโร ถ้าเป็นคนอียิปต์จากไคโร เขาจะไม่ได้ใช้เนื้อเป็นแบบชิ้นๆอย่างนี้ ส่วนมากแล้วเขาจะใช้เป็นเอ่อเนื้อบดนะคะ เนื้อสับอะไรอย่างเงี้ย เอ่อแต่ว่าคนที่บ้านพอเรามดทางอเล็กซานเดรีย บูไฮรออะไรเงี้ยเขาจะใช้เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ซึ่งเอ่อเวลาพอเรามดไปกินไอ้แบบเนื้อบดก็จะไม่คุ้นชิน เขาก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือเขาจะชอบกินแบบนี้เป็นต่อนใหญ่ๆ แต่ละแต่ละที่ก็ทำไม่เหมือนกันถึงแม้ว่าจะมาจากประเทศเดียวกัน ก็เหมือนคนไทยแหละเนาะแม้กระทั่งแกงเขียวหวานอะไรอย่างเงี้ย คือพอคุณต่อมาทำเพจก็จะก็จะได้รู้ว่า เออแต่ละพื้นที่แต่ละภาค แต่ละจังหวัดอะชื่อเมนูเหมือนกัน แต่วิธีการทำก็ต่างกันไป คือมันไม่ได้มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเลย มันไม่ได้มีแบบสูตรดั้งเดิม ไม่มีต้นตำรับอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกคุณเต่านะ คือมันแล้วแต่ว่าแบบ แต่ละบ้านทำกันยังไง ถ้าออกมาอร่อยคุณเต่าว่ามันก็ใช้ได้ ตอนนี้นะคะเอ่อน้ำแกงของเราก็ได้ที่แล้ว แต่น้ำมันค่อนข้างที่จะงวดไปหน่อยก็จะเติมน้ำไปอีก และในขณะเดียวกันนั้นเราก็จะตั้งไฟ กระทะน้อยกระทะหนึ่ง เพื่อที่เราจะทำการเอากระเทียมแล้วก็ผักชี ซอยมาทอดนะคะ ซึ่งเราจะใช้กีในการทอด ตอนนี้กีก็ร้อนแล้วนะ เดี๋ยวจะใส่กระเทียมแล้วก็ผักชีลงไปนะคะ เป็นกระเทียมตำนะ แต่จะสับก็ได้ค่ะ เอาไฟแรงเกิน จากนั้นก็จะตามด้วย <coughs> ผักชี ช่วงเวลานี้ เอ่อ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักโขมลงไป อันนี้ก็คือจะเป็นผักโขมแช่แข็งที่มัน เอ่อ บดมาแล้ว วันนี้ใช้แพ็คเดียว เพราะว่าเราทำปริมาณน้อยนิด ส่วนนี้เราก็จะทำการเจียวไปเรื่อยๆนะคะ ให้ เอ่อ ตัวกระเทียมมันออกเป็นสีเหลืองทอง หรือจะเกรียมๆก็ได้แต่อย่าไหม้นะก็ได้แล้วออกจะไปทางไหม้ด้วยซ้ำนะคะ
เอาละค่ะประมาณนี้
ใส่ลงไป น้ำแกงนี่ตะกี้คุณต่อเติมน้ำลงไป มันก็เลย เออ ไม่ค่อยเดือดพล่านเท่าไหร่นะคะ จากนั้นก็จะมีการใส่เกลือ เดี๋ยวไปหาเกลือก่อน อ่ะ ได้เกลือแล้วใส่เกลือลงไป เราก็จะต้มต่อไปสักประมาณ สิบนาที ก็ได้แล้วล่ะ เท่านี้นะคะ แกงผักโขมของเรา ง่ายๆ ใส่เนื้อ อ่ะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาละศีลอดแล้วนะคะ คุณต่อก็อุ่น เอ่อ แกงผักโขม ในขณะเดียวกันก็จะกินอาหารเก่า คุณต่อเองจะกินอาหารเก่าที่ทำเมื่อสองวันก่อนนะคะ
จากนั้นก็ขอข้ามไปเช้ามืดของอีกวันเลยนะคะ ดังนั้นคลิปนี้ก็จะมีอาหารหลากหลายเมนูมานำเสนอค่ะ
เข้าครัวกันเลยนะคะ เมนูสฮูรหรือว่าเมนูเช้าที่จะให้ลูกกินก่อนถือศีลอดรวมถึงตัวเองด้วย ก็คือจะทำไข่พะโล้จ้ะ เอ่อ ก็ต้มไข่ไป สิบสอง ฟองนะคะ เดี๋ยวรอไข่สุก ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามกว่าๆแล้วนะคะ คุณต่อต้องเริ่มทำแล้ว ไข่เนี่ยสุกแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ปอกเลย เอาล่ะ ดิฉันยังหา เอ่อ น้ำมันไม่เจอ จริงๆอ่ะก็ถามลูกนะว่าแบบ เออ เม- เมนูยามเช้าจะกินอะไร คือเราก็คิดเยอะเนาะ แล้วสรุปก็ได้ไอเดียว่าแบบ เอ๊ะ จะกินสปาเกตตี้มีทบอลหรือว่าจะกินไข่พะโล้ ซึ่งตาตาก็เลือกสปาเกตตี้ มินนะเลือกไข่พะโล้ แต่ว่าสุดท้ายเราเลือกทำไข่พะโล้ แม้ว่าจริงๆแล้วการทำสปาเกตตี้มันง่ายกว่า เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรา เรามักจะทำเมนูที่ตาตาเลือก เนื่องจากว่ามินนะเป็นคนกินง่าย เอ่อ ครั้งนี้เราก็เลยเลือกเมนูที่มินนะเลือกดีกว่า ตามใจลูกสาวน้อยที่นานๆทีนางจะคิดออกว่านางควรจะกินอะไร อ่ะที่ใส่ไปนี่ก็คือสามเกลอนะคะ นี่ทำไว้ มีเยอะเลย มีเยอะมากกว่านี้ เราทำใส่กระปุกน้อยๆไว้ด้วย ฉันใส่เยอะเกินไปด้วย เอาใส่เยอะๆไปเลย ไม่เป็นไร ฉันมีเยอะ มันทำให้กลิ่นหอมนะคะ อ่ะจากนั้นก็คนๆไป แล้วเราก็จะใส่เนื้อลงไปวันนี้ใช้เนื้อในการทำ มีติดมันด้วยเล็กน้อย น่าจะออกมาอร่อย อ่ะ เราก็ต้องใส่อบเชยกับโป๋ยกั๊กด้วยนะคะ มีเพื่อนท่านหนึ่งว่า เอ๊ะ ทำพะโล้ยังไงไม่ใส่ผงพะโล้ คือบ้านดิฉันนะคะ <laughs> คือการ การทำไข่พะโล้อ่ะ มันก็จะมีแต่อบเชยแล้วก็โป๋ยกั๊ก ผงพะโล้เนี่ยนานๆทีใส่ แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วผงพะโล้มันก็มาทำมาจากโป๋ยกั๊กกับอบเชยเนี่ยแหละ และอาจจะมีพริกหอมด้วยตามวันนี้เข้าสู่การถือศีลอดวันที่เจ็ดแล้วนะคะ
อะไรก็ตาม
ก็คือเดือนนี้นับง่ายเพราะว่าที่เอมิเรตเราเริ่มต้น เอ่อ รอมฎอนในวันที่หนึ่งมีนาคมดังนั้นก็จะนับง่ายนะ สำหรับรอมฎอนปีนี้ของเรา
ของเรา
ฉันจะลืมอะไรหรือเปล่า ใส่โป๋ยกั๊กเพิ่มเข้าไปอีกดีกว่า มันทำให้หอม เอาล่ะ จากนั้นนะคะ KhunTao ก็จะเติมน้ำลงไป วันนี้ก็จะใส่ เอ่อ หญ้าหวานหรือว่าสเตเวียในการทำ ทำให้หวานนะ ก็คือพยายามจะลดลดน้ำตาลนะคะ อ่ะ ฉันจะใส่ไปเลยนะคะ สเตเวียของดิฉัน เยอะแบบนี้แหละ อ่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วใส่หมดขวดนี่แหละ เพราะว่ามันเหลืออยู่น้อยนิดนะคะ ใส่ไปเลย นี่ยังไม่ได้ปอกไข่เลยอะ พอดีว่าไปทำเมนูอะไรนะ ครีมอินทผลัมกินกับขนมปัง แต่ทำเป็นคลิปสั้นนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปติดตามคลิปสั้นด้วยนะคะ อ่า ที่KhunTaoทำล่าสุดสำหรับเมนูในเดือนรอมฎอนก็จะมี เอ่อ อะไรนะ ฟรุตสลัดนมสด แล้วก็ครีมอินทผลัม อ่ะ ซอสที่ใส่ไปก็คืออย่างที่ทราบๆกันก็คือมีซอสปรุงรส อันนี้ก็เป็นซีอิ๊วดำ แต่นี่เป็นของจีนมันก็จะใส่เยอะมันก็ไม่ได้ดำมากเท่ากับซีอิ๊วดำของไทย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เอาแหละ ฉันหวังว่ามันจะทันเวลา แล้วก็เนื้อจะสุกนุ่มดี เราจะเติมน้ำลงไปเพิ่มเข้าไปหน่อย ตอนนี้ดิฉันก็จะไปปอกไข่นะคะ มา เราจะมาปอกไข่กันนะคะ ตอนต้มนี่ก็ลืมใส่เกลือใส่น้ำส้มสายชู แต่บางทีก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อไข่นะ บางที เอ่อ ไม่ใส่ก็ปอกง่าย เอ่อ มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าถ้ามันเป็นไข่ใหม่อ่ะ มันจะปอกยากแล้วมันก็จะติด เอ่อ อะไรนะ เนื้อมันจะแบบหลุดลุ่ยมาด้วยนะคะ มันต้องเป็นไข่ที่มีอายุหน่อยนึง ไข่ตื่นเนี่ย เด็กหญิงมินนะตื่นมาเข้าห้องน้ำ เอาละค่ะ เดี๋ยวKhunTaoก็จะปอกให้เสร็จนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้ไข่แล้วนะคะ ก็สวยบ้างไม่สวยบ้าง เอาล่ะ วันนี้เราจะทำวิธีการแบบที่เพื่อนสาวเคยทำ ก็คืออยากให้สีมันดำๆใช่ไหม เราก็เอามาคลุกซีอิ๊วดำก่อน แต่ซีอิ๊วดำของจีนนี่มันดำไม่เท่าของบ้านเรานะคะ เอาละเราก็คลุกแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาใส่ลงไปในน้ำซุป จริงๆฉันควรจะต้มไข่มากกว่านี้เนาะ ว่าแล้วก็ เดี๋ยวค่อยต้มเพิ่มทีหลังแล้วกัน ตอนนี้มองไปดูน้ำซุปของเราก็คือมันใสเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้สเตเวียด้วย พูดถึงถ้าใช้แบบน้ำตาลปี๊บอะไรเงี้ย น้ำมันก็อาจจะน่า น่าจะออกมาเหนียวมากกว่า เอาละค่ะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาใส่ลงไปในน้ำแกงของเรานะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอาไข่ที่คลุกซีอิ๊วดำนะคะ ใส่ลงไปกัน โอ้ยดูสวยงามมากเลย เอ่อ น้ำซุปเนี่ยเพิ่งตักไอ้ เอ้ย เพิ่งช้อนฟองออกนะ แต่มันก็ยังมีขังอยู่บ้าง ก็เดี๋ยวค่อยตักออกอีกภายหลังนะคะ ใส่ไข่ลงไปจ้า แล้วซีอิ๊วดำในนี้ ในถาดนี้ดิฉันก็จะเทลงไปด้วยนะคะ ให้มันดำมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องห่วงว่ารสชาติมันจะเข้มเกินไปไหม อย่างที่บอกว่าของจีนอะรสชาติมันไม่ได้เข้มเหมือนของไทย สีก็ไม่เข้มเท่าด้วยนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดฝาแล้วก็รอไปสักประมาณชั่วโมงกว่า อ่ะ และทุกๆความสำเร็จนั้นก็จะมีกองจานแล้วก็คนล้างจานอยู่เบื้องหลังนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วคนล้างจานนั้นก็จะเป็นคนเดียวกันกับคนที่ทำอาหารค่ะ คือดิฉันเอง ว่าแล้วก็หงุดหงิดเห็นไหม จะคำคมสักหน่อยอารมณ์ขึ้นเลยนะคะ เอาละแล้วก็จะล้างจานให้เสร็จนะจ๊ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ล้างจาน ต้องเก็บนี่ด้วย เก็บแล้วก็ล้างวนๆไปค่ะชีวิต ฉันเลยอยากมีผู้ช่วยจริงๆเลย เพราะเรามุดขาเมื่อไหร่เธอจะซื้อเครื่องล้างจานให้ฉันคะ เอาละค่ะคุณต่อก็จะล้างให้เสร็จนะ ตอนนี้นะคะก็ล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมากินชาเย็น เป็นชาเย็นที่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อสองวันก่อนนะคะ ก็กินจนเหลือเท่านี้แหละ แล้วด้วยความงกของคุณเต่า อันนี้เป็นน้ำแข็งที่เหลือจากที่ลูกกิน ช่วงเย็นเนี่ย เอ่อ ตอนละศีลอดมินนะกินชาเย็นไง ก็ใส่น้ำแข็งไปแล้วมันน้ำแข็งมันเหลือ แม่ก็เลยบอกว่า เออ เอาน้ำแข็งที่เหลือเก็บแช่ไว้ในตู้แช่แข็งเสียดาย เนี่ยแหละแม่ก็จะมากินนะคะ นี่ก็จะเป็นชาเย็นที่เราชง แล้วก็เติมนมเข้าไปด้วยค่ะ ใครเป็นแบบเราบ้างน้ำแข็งเหลือก็ยังงกเก็บไว้อีกนะคะ คือบางทีก็เสียดายอะ ถ้า ถ้าลูกกินไม่หมดเราก็เออเอาเก็บมาใช้ต่อได้อะเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นชาเย็นของดิฉันนะคะ ก่อนที่จะกินไข่พะโล้กับลูกๆ อืม
ขณะที่รอไข่พะโล้ของเรานะคะ KhunTao ก็ใช้เวลาที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์นั่นก็คือเอาผ้าที่ซักไว้มาตากจ้า ช่วงนี้ก็ตากผ้าตอนเช้ามืดเลยนะคะ เก็บไปตากไปวนๆกัน และด้วยเพราะว่าช่วงนี้ก็ซักผ้าตากผ้าในช่วงเช้ามืดนะคะ ดังนั้นดิฉันก็จะต้องเป็นคนทำหน้าที่เองทุกอย่างเลย ถ้าซักช่วงกลางวันเนี่ยลูกๆก็จะได้ช่วยตากอยู่ แต่บางทีเราก็ขี้เกียจไงเก็บพลังไว้มาทำงานตอนเช้ามืดจ้ะ ก็เพลินๆดีนะคะ แล้ววันก่อนหน้านี้ก็นั่งพับผ้าแบบหลายชั่วโมงมากเลย
คะ
เพราะว่าไม่ได้พับประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ส่วนเรื่องรีดผ้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย เมื่อสี่วันก่อนก็พยายามจะทำให้เสร็จหมดตะกร้า แต่มันก็ทำไปได้แค่ครึ่งตะกร้าเท่านั้นเอง ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยฉันก็ไม่ได้เป็น superwoman นะคะ ฉันก็เป็นผู้หญิงที่ขี้เกียจคนหนึ่งค่ะ
ผ่านไปประมาณ เอ่อหนึ่งชั่วโมงได้นะคะ ดิฉันได้ทำการชิมเนื้อแล้วก็เออนุ่มโอเคแล้วนะ คือกินได้อะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้นุ่มสุดๆอะไรเงี้ย อ่าแต่ไม่ทันแล้วล่ะ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะกินกันเลยนะคะ สักพักก็จะปลุกลูก ตอนนี้เราก็จะโรยหน้าด้วยผักชี นะคะ มันต้องมีผักชีนะคะ แล้วก็เก็บส่วนหนึ่งไว้โรย ที่ชามด้วยแล้วกันนะ แบบนี้ จะเรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูหน้าตา แบบนึง หาทับปงทับพีต้องบอกว่ารอบนี้ปรุงเบื้องต้นได้ดีงามแล้วนะคะ ดังนั้นก็เลยไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนัก มีแต่แบบเออเหยาะๆไอ เอ่อซีอิ๊วขาว ลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ก็วันนี้สีใช้ได้เลยนะคะ สีเข้มเพราะว่าใส่ ซีอิ๊วดำลงไปเยอะ ไข่พะโล้ของดิฉันในแต่ละครั้งมันก็ไม่เหมือนกันหรอกเนาะ เออ บางทีก็เข้มบ้าง ไม่เข้มบ้างอะไรเงี้ย แต่ความอร่อยแน่นอนค่ะ ลูกๆฉันบอกว่าอร่อยมันก็อร่อยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเนื้ออร่อยเลยทีเดียว เอาละ เดี๋ยวเราก็จะไปปลุกเด็กๆ ตอนนี้ก็ตีสี่ครึ่งแล้ว เสียงอาซานแรกที่เตือนให้กินก็ดังแล้วนะคะ เอาไปกันคนละสองฟองนะคะ ส่วนแม่เนี่ยจะกินแบบ เอ่อ ราดข้าวเลยแบบนั้น และนี่ก็คือหน้าตาไข่พะโล้ บาย KhunTao สไปอียิปต์ คนสวย อ่าเท่านี้พอ เดี๋ยวมันเยอะเกิน เยอะเกินเราจะไม่สวยนะคะ นี่ วันนี้นะคะ มีแต่มารยมไปโรงเรียนคนเดียว เนื่องจากว่านางมีสอบนะ แต่ว่าการสอบของนางก็จะยังไงอะเอ่อมันจะเป็นอีกชุดหนึ่งไม่ได้เอ่อข้อสอบเหมือนเด็กในห้อง มันก็จะเป็นแบบของเด็กที่เป็นเด็กพิเศษอะเนาะพี่ๆก็ลงมาส่งด้วยนะคะ ตอนนี้เนาะก็เอ่อฟ้าสว่างค่อนข้างเร็วนะคะ อีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าหน้าร้อนแล้วไหน Say hi
จากนั้นก็ข้ามไปช่วงเย็นเลยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ KhunTao ต้องเตรียมอาหารเพื่อละศีลอด
ตอนนี้นะคะเราก็เข้าครัว สิ่งที่เราจะกินก็คือไข่พะโล้ที่เหลือนะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำอีกอย่างด้วย
อีกไม่กี่นาทีก็จะเข้าสู่เวลาละศีลอดแล้วนะคะ ด้วยความที่เอ่อพ่อละมุดก็จะไปละศีลอดกับเพื่อนอีกแล้ว เมื่อวานก็ไป แล้วก็วันนี้ก็ไปแต่ว่าพาตาต้าไปด้วย จริงๆเขาจะเขาก็ชวนเราไปด้วยนะ แต่เรารู้สึกว่าแบบไม่ไปดีกว่ามันมีแต่ผู้ชายอะไรเงี้ย เราไม่อยากจะแบบไปเป็นส่วนเกินอารมณ์แบบนั้นนะคะ มันไม่ มัน มันดูไม่เหมาะด้วยอ่ะ เขาก็ควรจะไปแบบสนุกสนานกับเพื่อนเขาเนาะ เราไปเขาก็อาจจะแบบ เอ่อ มัวแต่ถามเป็นห่วงเราว่าจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างนึงก็คือเราชอบด้วยแหละ <laughs> คือเราจะได้กินอะไรก็ได้ทำอาหารง่ายๆนะคะ อ่ะ เมนูวันนี้ที่จะทำก็คือจะทำเป็นผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ที่ได้มาจากวีมาร์ทนะคะ เอ่อ อีกเมนูก็คือจะกินไข่พะโล้ที่เหลือเนี่ยแหละ วันนี้จะผัดแบบไม่ใส่เนื้อสัตว์นะ ง่ายๆเลย และนี่ก็คือเส้นใหญ่นะคะ ชอบมาก เดี๋ยวคราวหน้าจะไปถอยมาอีก แต่วันนั้นน่ะเส้นแบบสดมีขายแค่ มีเหลืออยู่แค่แพ็คเดียว แต่เนี่ยกินหลายรอบแล้วนะ ยังไม่หมดเลย นี่ยังเหลืออีก อีก อีก น่าจะยังไงอะ กินได้อีกมื้อหนึ่งนะคะ ผัดง่ายๆ ตอนนี้เราก็จะปรุงเลยค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมลงไป แช่ในตู้เย็นอ่ะนะ มันก็จะออกยากหน่อย ออกให้ฉันด้วยจ้ะ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวที่มันหมดแล้วอะอ่ะ ยังไม่ได้เปิดขวดใหม่นะคะ เราก็ทำง่ายๆ โอ้โห เส้นสุกเร็วมาก ใส่ซีอิ๊วดำหน่อยแล้วกันเนาะ นิดนึง แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ
วันนี้ใส่น้ำตาลแล้วกันเพราะว่า เออรีบรีบเตียวเตียวเวียมันเปิดยาก น้ำตาลเปิดง่ายกว่า ฉันได้กลิ่นไหม้แล้ว เส้นเละเล็กน้อยนะคะ อ่ะผักที่จะใส่ลงไปก็ขึ้นช่ายฝรั่งนะ เรามีผักอะไรเราก็ใส่ผักนั้นลงไปนั่นแหละ อ่า เดี๋ยวต้องโรยหน้าด้วยพริกไทยด้วยเนาะ นี่นะคะ ง่ายๆเลย จริงๆเราจะกินอีกหนึ่งเมนูด้วย เราจะกินเหมือนแบบเป็นข้าวยำปลาร้าเราอยากกินของเผ็ดๆอ่ะ ก็ ทำอันนี้เพิ่มไว้อีกเมนูเผื่อน้องมาริยมจะกิน แต่จริงๆน้องมาริยมก็กินไข่พะโล้ไปแล้ววันนี้ไข่พะโล้อร่อยมาก อ่ะ ผักชีต้นหอม เรียบร้อย อ่ะ มีเอ่อผักกาดคอสมาด้วยนะ ไว้ข้างใต้แล้วเราก็ โปะลงไป โอ้ยเหมือนร้านอาหารเลยนะจ๊ะ แต่รสชาตินั้นฉันไม่รู้อร่อยหรือเปล่า ไม่ได้ชิมนะคะ เพราะว่าเราก็ถือศีลอด แต่จริงๆชิมได้นะ ก็เคี้ยวๆแล้วก็ ยังไงอะ เอาแค่ลิ้นแตะอะ เออ อย่าให้ลงคอ แล้วก็บ้วนปาก แต่เราขี้เกียจไง เราก็แบบเออ ผัดไปแล้ว ผัดไปเลย อร่อยก็กิน ไม่อร่อยค่อย ค่อยปรุงเพิ่มแบบนั้นนะคะ อ่ะ นี่นะคะ น่าทานไหมคะ มาชาอัลลอฮ์
และนี่ก็เป็นหน้าตาอาหารทั้งหมดที่เราจะทานสำหรับการละศีลอดในวันที่ เจ็ด รอมฎอนนะคะ มีอินโดมี่มาด้วยนะ เพราะว่าลูกสาวอยากจะกิน แล้วก็นี่ก็คือข้าวยำปลาร้าค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นอาหารของพวกเราสาวๆทั้งสามคน ส่วนพ่อละมุดกับลูกชายนั้นก็ละศีลอดที่ริมทะเลค่ะ